ตอนนี้ก็ได้มา
ขยี้ใจยังจำได้ไหม
ซ่อมแซม ซ่อมบำรุงตรงสะพาน
คนเดิมญาติมิตร
ให้แก่พี่น้องชาวห้วยแถลง
สจ. สมศักดิ์คนนี้อยู่กับน้องพี่มีความใกล้ชิด
จักราชแล้วนะครับซึ่งถนนเส้นนี้ เป็นถนนเส้น หนองปืดหินดาดนะครับ
เป็นกันเองดังญาติมิตร
ซึ่งตรงสะพานนี้ ยังสภาพเดิมก็คือเป็นหินคุกนะครับ
ฝากไว้สักนิดในอ้อมใจ
ตอนนี้ ทางอบจของเราก็ได้มา
คน
ลาดยางทับนะครับ เพื่อที่จะให้
ทำงานและคอยประสาน
พี่น้องใช้ ยวดยานพาหนะนะครับรถยนต์มอเตอร์ไซค์นะฮะ
พื้นที่สจ.
ขับขี่ด้วยความปลอดภัยนะครับ
สมศักดิ์คนนี้ทำงาน
แล้วก็ อบจนครราชสีมาของเรายินดีรับใช้นะครับมีตรงไหนที่
ดีๆไม่มีหนีหา ย ซื่อสัตย์มีความจริงใจ
ถนน
เรียกใช้ก็ง่ายสร้างความปลองดอง
ชำรุดผุพังนะครับที่อยู่ในความรับผิดชอบของอบจนะครับอบจเราก็ พร้อมที่จะมา
หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยาย
ซ่อมบำรุงให้นะครับก็ขอขอบคุณท่านนายกหน่อยีนะครับ แล้วก็คณะผู้บริหารทุกๆท่านเลยนะฮะที่
ฝากสมศักดิ์น้องพี่ขอดูแลพ่อแม่พี่น้อง
ได้มา ดูแลพี่น้องชาวอำเภอห้วยแถลง ชาวอำเภอจักราชเป็นอย่างดีนะครับ
พร้อมทีมงานทำงานเข้มแข็งไม่มี
ก็ขอเป็นตัวแทนขอบคุณท่านนายกหน่อย เลยนะครับขอบคุณครับครับ
เรียก
วันนี้กองช่างของอบจเรานะครับก็ได้ออกมา
เสียงหอมหวนชวนให้ชื่นใจ
ซ่อมแซมถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อนะฮะเพื่อที่จะให้
ส จ. โด่งนั่นไงเขาช่างแสนดีประชาชนชื่นชอบกันมาหลายปี
พ่อแม่พี่น้อง ใช้ถนนด้วยความปลอดภัยนะครับ ถนนเส้น หนองปืดเลยนะครับ นี่เส้นหนองปืดตำบลหินดาดนะฮะ
ส จ. คนนี้มีความตั้งใจ
ก็ขอบคุณท่านนายกอบจนะฮะแล้วก็ผอกองช่างนะฮะแล้วก็คณะผู้บริหารทุกๆท่านเลย แล้วก็
ชาวห้วยแถลงต่างเรียกร้อง
กองช่างทุกๆคนเลยนะครับที่ ได้ออกมาช่วยกัน ดูแลพี่น้องชาวห้วยแถลงนะครับ
พบง่ายชายคล่องแถมยังว่อง
กว่าจะมีคนที่ดีๆสักคน ยอมอุทิศตนเพื่อคน
นี่ครับเครื่องไม้เครื่องจักรนะฮะกำลัง
ส่วนใหญ่
ทำการซ่อมถนน
กว่าจะเจอส
นะฮะตรงนี้บ้านหนองเต็งนะครับ
จ. ที่เห็น
ถนนก็เป็นถนน
ว่าเป็นคนใช้
หินดาดหนองปืดนะครับ ตอนนี้ทางกองช่างอบจของนครราชสีมาของเราก็
ต้องรอนานเท่าไรจึงได
มาทำการซ่อมแซ้มให้แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะเพื่อความสะดวกสบายและความปลอดภัยในการใช้ถนนของ
ม หนึ่งสมาชิกสภาจังหวัด
พ่อแม่พี่น้องนะฮะขอบคุณมากเลยครับ
นี้
คนนี้
ช่าง
คอยทำหน้าที่ไม่มี
ผู้บริหารว่าเป็นหัวหน้าทีมแต่เจ้าการรู้อยู่
อ่อนล้า ทุ่มเททำงานซื่อสัตย์จริงใจ
นะคะทาง บอกว่าเป็นของห้วยแถลงค่ะ
ไม่มีนีนา
แต่มันอยู่ในเขตจักรานะท่านก็ว่าอย่างนี้
เรื่องนอกในสภาไม่ม
บังเอิญเป็นถนน
ี